แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับปืนใหม่ของฝรั่งเศสปี 2025 รวมชื่อช่องว่าไบคลับไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและเว้นวรรคระหว่างย่อหน้า ไบคลับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราที่จะพาทุกท่านไปพบกับอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่จากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับปืนใหม่ของประเทศฝรั่งเศสในปี 2025 ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการอาวุธ ปืนใหม่นี้มีชื่อรุ่นว่า FRX 25 ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัท Nectar System และ Thales Group โดยมุ่งเน้นการใช้งานของทหารในสนามรบยุคใหม่ ที่ต้องการความแม่นยำความทนทานและความคล่องตัวในการใช้งาน FRX 25 เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมแบบใหม่ขนาดกระสุน 6.8 มิลลิเมตรซึ่งเป็นขนาดใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มพลังทะลุเกราะในระยะกลาง มีระบบยิงกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติในตัวเดียว สามารถปรับโหมดได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นของ FRX 25 คือการใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างโพลิเมอร์ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดน้ำหนักของปืนลงอย่างมาก ทำให้ทหารสามารถพกพาได้สะดวกแม้ต้องเคลื่อนที่ระยะไกล นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายประเภท เช่นกล้องเล็งกล้องอินฟราเรดและระบบระบุเป้าหมายด้วยเลเซอร์ ตัวปืนมีความแม่นยำสูงในระยะยิงตั้งแต่ 100 ถึง 600 เมตร และยังสามารถใช้กระสุนชนิดพิเศษที่พัฒนาโดยกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงขึ้นแต่มีแรงถีบต่ำ ช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบภายในของปืนยังมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ควบคุมจากศูนย์บัญชาการ ช่วยให้สามารถตรวจสอบจำนวนกระสุน สภาพของอาวุธ และตำแหน่งของผู้ใช้งานได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ล้ำหน้ากว่าปืนทั่วไปในปัจจุบัน ราคาของ FRX 25 สำหรับการจัดซื้อโดยกองทัพนั้นอยู่ที่ประมาณ 4,500 ยูโรต่อกระบอก หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 176,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับปืนจู่โจมอื่น ๆ ที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกัน ฝรั่งเศสได้ประกาศแผนการนำปืนรุ่นนี้มาใช้กับทหารราบทั่วประเทศภายในปี 2026 โดยจะเริ่มทดลองใช้งานในภารกิจพิเศษช่วงปลายปี 2025 นี้ และคาดว่าปืนรุ่นนี้จะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธหลักที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศในยุโรป ไบคลับจะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทดสอบภาคสนามและการส่งออกของปืน FRX 25 อย่างใกล้ชิดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับอาวุธรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ